สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปผีนะครับ แมป อืม แมปมะลิผู้จากไปนะ อืม สีเขียวแทนคำพูดของมะลิ สีแดงแทนคำพูดของเรา นี่อะไร เอามา เอามา ไม่กระตุก ที่แมปเหรอ อืม แมปนี้ แมปนี้ อะไรวะ สร้างโดยเหรอ อ๋อ story เนื้อเรื่อง ฉันชื่อ อืม FC AloNeFillz ฉันได้ยินมาว่าเด็กหญิงที่นี่ชื่อมาริตายที่นี่ และฉันอยากรู้ว่าเธอคงอยู่ที่นี่หรือเปล่า อ๋อ ก็ option ก็ผีเนี่ย monster ปิด แสงผมก็ คงปรับครึ่งหนึ่งเหรอ เออ คงจะครึ่งแล้วมั้ง แล้ว ที่เล่นเก็บกระดาษให้ครบทั้งสามแผ่น กด ห้ามโกง เล่นได้คนเดียว อืม เล่นเสร็จแล้วให้เครดิต ไม่ให้ไม่ให้ ผมไม่ได้ทิ้งครับ ผมอยากลงเลยครับ ผมไม่ให้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกัน ไป อืม นี่คำพูดของเราสินะที่นี่น่ากลัวกว่าที่คิดแฮะ แกรก เสียงอะไรกันน่ะ ตูดตูดโทรศัพท์งั้นเหรอ สวัสดีเธอสินะมาที่นี่ รีบออกไปจากที่นี่ซะ ไปทางไหนเนี่ย ทางไหนก่อนเนี่ย อืม มาทางนี้ก่อน อ๋อ ไปไม่ได้ทางนี้ ต้องไปหากุญแจอะไรพวกนี้ก่อน อืม มืดจังเลย นี่ใช่ไหมกระดาษ อืม ต้องครบสามแผ่น มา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  อืมอืม มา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  ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็น่ากลัวอยู่ อัดอยู่คนเดียว ผมไม่ขอขึ้นรถรางล่ะ อุ้ยทำไมมืดจังวะ แม่งมืดจัง โอ้โห ติดอะไรเนี่ย ติดอะไรเนี่ย โอ้โห มาติดหน้าเจ้าตัวนี้ ขอทุบแมปก็แล้วกัน อื โอ้ค้างค้างค้าง กดตรงไหนค้าง โอ้ยค้าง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 เกิดการกระตุก เป็นที่สอง อืม โอ้ยกระตุกกระตุก ออกไปซะ อืมคำพูดของเรา ฉันคงต้องหยุดแค่นี้ อะไร อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมผมต้องหยุดแค่นี้ เพราะมันจะโดนระเบิดไง เออ มันต้องโดนระเบิด ก็ ก็เดี๋ยว Channel อย่าลืม อ๋อ ให้เครดิต ไม่ให้ครับผมไม่ให้ครับ ก็ อืม แค่นี้เลยนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้ว Subscribe นะ แล้วก็แค่นี้